สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์คนบุรีรัมย์ครับ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ของเราด้วยครับ ยังอยู่ที่เดิมครับผมกับเจ้า XCMG E 2154แล้วก็เจ้า กูบีครับ SK 200 SM ครับ วันนี้ยืนขุดใกล้ๆกันเลยครับผมเนาะ อ่ะ ประชันกันเลยครับผม จะมาดูซิว่าใครจะเร็วจะแรงกว่ากันครับประชันกันได้เลย โอ้โห ตรงนี้เราเจาะดินขาวครับ ไปทำทางแน่นอนเลยตรงนี้ ต่อไปนี่คือเป็นหน้าที่ของการเคลียร์ขี้เลนฮะ เราเปลี่ยนมุมมาอยู่ด้านนี้แทนครับผม ให้ดูบรรยากาศภูเขาครับ ว้า อาจารย์นุ เร็ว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 ไหวไหมไหวไหมไหวไหม โอ้ฮะอัดอย่างนี้ เต็มกล่องเอียดครับ ว้าว้า <laughs> อาจารย์นุเข้าแพ้ครับสุดยอดครับนะฮะ นับถือน้ำใจน้องมาครับสู้จริงๆครับ ทีมงานเราสู้ทุกคนครับผมนี่ฮะ โอ้ไล่กันมาแล้วพี่น้องสนุกสนานกันใหญ่แล้ว อ่ะ ไม่ต้องจอดรอไม่ต้องจอดคอย รถดำจะได้งานไม่ต้องเสียเวลา ว่ากันไปครับพี่น้อง วันไหนคล่องก็คล่องวันไหนติดขัดก็เรื่องเป็นเรื่องปกติครับ มีคล่องมั่งติดขัดมั่งเลยครับเนาะ บาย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  อ่ะ จะได้มีเวลาเคลียร์ทางครับ จะเรียกว่าเคลียร์ทางด้วย เนาะ ขุดไปด้วยครับถ้ามาเร็วเกินไป เคลียร์ทางไม่ทันก็มีปัญหาเหมือนเดิมนะ โอ้โหฮะพี่น้องร้อนจัดๆเลย วันนี้ร้อนสุดๆอีกแล้ว ร้อนอย่างนี้ มีเฮครับผม ไล่กันมาแล้วครับทางด้านโน้น อาจารย์เกมครับนำมา ไล่มาด้วยอาจารย์เพชรครับวัยรุ่นบุรีรัมย์กับวัยรุ่นกระสังครับวัยรุ่นอำเภอเมืองครับอาจารย์เพชร ว้าสนุกสนานเลยครับ เนี่ยเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ฮะ เปิดเพลงให้คนอื่นฟังด้วย โอ้โหมาแล้วมาแล้วไล่กันสนุกสนานเลยครับ ไม่ขาดตอนแล้ว มาไอ้น้อง อ้าว เอาหัวลงไปเลยครับทีนี้จะเลี้ยวตรงไหนครับ ลองดูทักษะอาจารย์เกมว่าไง จะเอายังไง จะใช้ทักษะไหนในการเลี้ยว รถตัวเองมีพลังพละกำลังขนาดไหนดูกันครับ นี่ฮะ ได้ได้ได้เว้ยได้เว้ย ไปไปอ้าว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 ได้ครับได้ครับ ใช้ได้ใช้ได้ ไปไปไป เข้าคู่เลยครับทีนี้ เข้าคู่เลยครับจะได้เร็ว ไปไป ก็ถือว่าเร็วครับนี่ วิ่งเร็วครับ วิ่งเร็วถ้าวิ่งคล่องนี่ก็สบายครับ อยู่ที่วิ่งที่เทเนี่ยฮะสถานที่เทถ้ามันคล่องก็ทำอะไรทุกอย่างคล่องหมดเลยครับรถวิ่งคล่องครับ รถดำวิ่งง่ายวิ่งคล่องก็ทำให้งานเราเดินเร็วครับ ลุยลุยลุยทีมงานลุยลุย จัดไปจัดไป ไม่กินกันไม่ลงครับสองคันนี้ แข่งกันทั้งรถดำสองคันนี้ไม่ยอมใครแล้วไม่มีใครยอมใครแล้วครับ แล้วก็ เจ้ารถขุดก็ไม่มีใครยอมใครแล้วครับเนาะต่างคนต่างขุดครับต่างคนต่างขยี้เลยครับ มาดู195ทั้งสองคันครับว่าคันไหนจะแรงกว่ากันเนาะ ฝีมือ แล้วก็ทักษะ บวกกับความแรงของรถครับ มาดูครับคันนี้195ทั้งสองคันครับ อีซูซุทั้งสองคัน แล้วก็คู่อีกคู่หนึ่งฮะเนี่ย ฮีโน่ทั้งสองคันครับผม ว้าว้าว้าอาจารย์เกมปล่อยตัวไปก่อนครับ ขี้ตมเต็มกล่องครับพี่น้อง ตามไปด้วยอาจารย์เพชรครับ ทางด้านนั้นยังพอเจอดินเหนียวมั้งฮะ ไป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  ว้าว้า โอ้โหอาจารย์เพชรไม่ธรรมดาฮะ อายุน้อยแต่ก็ถือว่าประสบการณ์ใช้ได้ครับ ไปไปไป สบายสบายครับแบบนี้ สนุกสนานแนวนี้ถ้าฝนไม่ตกโอ้ เป็นไรฮะ หมดแรงหมดแรงพี่น้องหมดแรง รถไถก็ พอดีมีปัญหาครับรถไถเจ้าของไม่อยู่ ไม่มีใครทำทางให้ครับ จับไอ้ไปไหม น่าจะต้องขึ้นมาฮะ หนักเกิน ดินมันยุบครับพี่น้อง หมดแรงครับ อ้าวอ้าวไหวไหมไหวไหมเฮ้ยลื่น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 ขี้ตมตัวเองครับ ไหวไหมไหวไหมเฮ้ย เบ้าเบ้าแตกไปแล้วเนี่ย ไปไหวไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าวไม่ยอมไม่ยอมไหวไหมเกมน้อยร้อยลีลาไหวไหม โอ้โหวะโอ้โหวะ ว้า ขี้ตมแตกเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ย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  ขี้ตมแตกเต็มทางแล้ว ไหวไหมไหวไหม เออบ้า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  อ่ะ ไป ไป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  ลื่นลื่นลื่นขี้ตมตัวเองครับลื่นตัวเองลื่นขี้ตมตัวเอง ไปไป โอ้โหครับใส่เยอะเกินเนาะ สุดจัดเลยครับทีนี้ โอ้ ใส่หนักเกินครับ อัดเต็มที่เกิน ทำทางใหม่ครับ โอ้เมื่อกี้ครับ เกือบไม่รอดครับอาจารย์เกม ต้องเคลียร์ทางกันใหม่ครับ ทางสำคัญอย่างยิ่งครับ เอาดินแข็งมาเกลี่ยครับ มันจะถมขี้ตมแล้วครับ ถมขี้เลนที่หกเรียราดครับเนาะ ที่หกเรียราดเต็มถนนเลยครับตอนนี้ ให้อาจารย์แบงค์เก็บขี้ก่อน ทาง เรียบร้อยครับ พร้อมที่จะลุยกันต่อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับ กับช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กำลังใจพวกเรานะครับนะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ